สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เพิ่นน่ะมีแต่ลิงขโมยมาบาด <laughs> โอ้คือหลายคนแท้น้อมื้อนี้ลูกหึมีนัดกันว่าจังใดมื้อนี้
นี่ยายก่อนว่าสิมากิน
หึ
คุกกี้จ้า
อืม
โอ้ยผู้ใดสิเฮ็ดให้กินน้อบาดนี้
พ่ออุ
ก็พออุ
พ่ออุทิศจ้า
พออาทิตย์ติ โอ้สินัดมีเลี้ยงการกินเลี้ยงเกิดขึ้นแล้วมื้อนี้ กินเลี้ยงแล้วก็สิถูกเลขบ่ลูก
จ้า
หืม
จ้า
อืมสิให้เลขตัวใดจังว่าสิถูกนั่นอีหลาเห็นอยู่ในอีหยังคือว่าอันได้ยิน
เห็นอยู่ในบักสมจ้า
ผู้ใดเป็นผู้เห็นลูกหืมน้องแกมโบติพุ่นน่ะแจกบักสมเพิ่นบ่ได้พากันเห็นเลขจังใดเนาะบาด
ลา อาเจ็บเขียว
อืมไปเบิ่งดูให้แม่ได้หลายเห็นตัวใดนี่นี่เห็นคือแม่พิมพ์บอกมันมันหลายตัวเด้ลูกเบิ่งเอาเบิ่งผู้ใดมีเส้นเอาเลขคือหลายแต่ในบักสมหน่วยนี่
เจ็ดหนึ่งเจ็ดหนึ่ง
เจ็ด
อ๋อ
แล้วก็เจ็ดหนึ่งศูนย์
หนึ่ ง
มันมีหลายตัวเห็นบ่ล่ะ
เจ็ดหนึ่งศูนย์ เจ็ดหนึ่งศูนย์
หืมน้องฟ้าเห็นตัวใดลูก
โอ้ยพอเห็นตักตัว
ป่าพี่คนกินแล้วก็บอก
มันเขียนอ่อนมันบ่
นี่เด้อนี่ นี่เด้อนี่เด้ออืมแม่พิมพ์เห็นทั้งสามตัว
เลยซื้อขอเป็นคนของย่าง
แต่เห็นสามตัวเจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์บ่ล่ะเห็นเอ้า
จ้ะ
อืมน้องแกมโบเห็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ว่าซั่น
เลขศูนย์ขอแบบ
เอฟ ซี แม่นี่นี่แม่นบ่ลูกแม่นบ่
เออ จ้ะ
นี่แม่นบ่ลูก
อันนี้เลขศูนย์
อืมเอาเอาล่ะจับเบิ่งเสีย
เลข
เอฟ ซี เบิ่งให้เป็นแนวทางลูก
เลขศูนย์จ้ะ
อืม
ไม่แกม
เลขหนึ่ง
เลิกแกม
อืม ขีดขีด
เนี่ยน้องแกมโบเพิ่นเห็นในบักสมได้ลูกเอายกให้ เอฟ ซี ส้มเนี่ยลูก
เราบอกว่าเราไม่ได้คิด
ล่ะเห็นตัวใดก็ลูก
เลขศูนย์แล้วก็เลขหนึ่ง กับเลขเจ็ดจ้ะ
อืม น้องแกมโบเห็นเป็น เจ็ดหนึ่งศูนย์ว่าติลูก
จ้ะ
อืม เด้อ เอฟ ซี เบิ่งน้ำนองเด้อ แล้วแม่พิมพ์ก็เห็นคือกันละเลขศูนย์สัดสัดเลขหนึ่ง เบิ่งข้างนี้ดูบาท
หึของอะไรล่ะ
อืม
เอ้ยแกม สวัสดีจ้า
โอ้ผู้ใดเนาะคือสวยแท้มื้อนี้ลูก
น้องแกมบูจ้า
น้องแกมโบติอื
จ้า
ม มื้อนี้พากันมาหยังล่ะมื้อนี้ลูก
มากินเนื้อย่างให้แม่พิมพ์จ้า
อืมพออุทิศบอกว่าสิฉลองให้มันบ่ลูก
จ้า
<laughs> พออุทิศกำลังต้มสุกี้ให้หลากินอยู่เอาคือว่าเห็นอีหยังว่าหั่นหึหลาเห็น
เห็นเลขอยู่ในบักสมจ้า
ส้มเอามาแต่ไสล่ะลูก
แม่พิมพ์เอามาให้เบิ่งจ้า
อืมหมู่เขากินเมื่อเจ้าของอัน บ่กินว่าติมาแง่งเลขเบิ่งติล่ะ
จ้า
ใส่อันหันเบิ่งดูล่ะลูกหันให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่มันจังใดลูก คือคักแน่แท้ เดี๋ยวคนสิมีเส้นลูกเนาะใส่หลายเห็นอยู่ทางใดเอาสู้ให้ เอฟ ซี เบิ่งแหน่ลูก
นี่จ้ะ
เด้อ เอฟ ซี เบิ่งนำกันเด้อน้องเพิ่นว่าเพิ่นเห็นเลขว่าซั่น
ศูนย์กับหนึ่ง
อีหล่าเห็นเป็นตัวใดลูก
เห็นเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์จ้ะ
อืม มันเด้อเพิ่นเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ ซี หมู่เขากินกันเมื่อแล้วเจ้าของมีแต่แง่งเลขว่าซั่น <laughs> โอ้ตาเองเข้ามาตาวิเศษเถอะลูก เด้อจ้ะ เอฟ ซี ก็เบิ่งนำกันก็แม่พิมพ์เด้อน้องเพิ่นจังได๋ไปเห็นเลข ในบักสมเพิ่นว่าอ้าวสิมีโศกบ่น้อบาด อืม แต่แม่พิมพ์ก็ว่ามันเป็นเจ็ดเป็นหนึ่งเป็นศูนย์อีหลีล่ะ เนาะเด็กน้อยเพิ่นมีมีญาณวิเศษเนาะอีหลานเนาะ มีตาทิพย์อยู่เด้อแม่พิมพ์ว่านี่ก็แม่นอีหลีล่ะนี่ เบิ่งนำกันเด้อ เอฟ ซี ศูนย์เจ็ดหนึ่ง ก็ได้นี่แม่พิมพ์เห็นล่ะ ศูนย์เจ็ดหนึ่ง แต่ล่ะว่าเห็นอัน
เจ็ดหนึ่งศูนย์
เจ็ดหนึ่งศูนย์ ตัวเดียวกันเนาะลูกเนาะกลับไปกลับมานี่ล่ะ
จ้า
เดี๋ยวจ้ะ โอ้ยบักสมมีหยังก็จะมาให้สูกคักแน่แท้ อันนี้ก็เบิ่งได้มันเป็นตัวใดเบิ่งซอยกันนี่ แล้วเวลาฟันธงให้แล้ว เอฟ ซี นี่ล่ะจ้ะนี่ล่ะจ้ะหนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่ง หนึ่งศูนย์เจ็ดหนึ่งพิมพ์เห็น แต่ว่าน้องเกมโบเห็นเป็นเจ็ดหนึ่งศูนย์ เอฟ ซี เด้อให้เป็นแนวทางเนาะล่ะเนาะ
จ้า
ปัญหาเพิ่นถือลอตเตอรี่น้ำอีหล่ะ เด้อน้องแกมโบเด้อมาให้โศกหัวเทือนหัวซ่านเนาะจ้ะ ให้โศกหมาน้ำนมแกมโบเด้อ จ้ะ เห็นอยู่ในบักสมนะลูกเนาะเอ้าถือบักสมให้เพิ่นเบิ่งน้ำลูก มันสิออกบ่ล่ะลูก
ออกแน่นอนจ้า
ออกแน่นอนเลยบ่โอ้ยให้ออกเนี่ยเด้ออีหล่าเด้อ เอฟ ซี ถึงน้ำอีหล่าเด้อสิได้ มีโศกมีลาภนำกันอยากได้หยังก็สิได้ตัวคันเฮาได้โศกเนาะลูกเนาะ โศกหมานลำรวยนำทุกคนเด้อค่ะเด้อน้องแกมโบมาให้โศกเด้อค่ะเด้อ เจ็ดหนึ่งศูนย์แขนแขนเต็มเต็มเลยว่าซั่น ค่ะผู้เขามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องพ่ออุทิศแม่พิมพ์และยามิโชคกันเด้อจ้ะ อันนี้ก็เลี้ยงลูกเลี้ยงหลานจ้ะ เอาบักส้มให้กินจังได๋ล่ะพากันไปแง่งเบิ่งเลขเนาะค่ะเนาะ ก็เลยแบ่งปัน ให้เป็นแนวทางเด้อค่ะเด้อบัดหามีโศกมีลาภนำลูกนำหลานเฮาเนาะค่ะเนาะ เด้อจ้ะพ่ออุทิศต้มสุกี้เลี้ยงหลานเลี้ยงลูกเลี้ยงหลานว่าซั่น หาเขามาให้โศกเฮาอีกว่าซั่น สำหรับมื้อนี้ก็ซ้ำนี้ก่อนเนาะค่ะสวัสดีค่ะ